เลยนี่ หม่ำปริญญานะครับ นี่ นี่โอ้
ครับ
สุดยอด
เอาอย่าง
<laughs>
มันจะเท่ากันไหมล่ะ เอาเอาอันนี้เท่าไหร่ อันนี้สามอันนี้
เดี๋ยว
ไอ้ที่ไม่เอาเอา
อันนี้หม่ำปริญญานะครับ
อ๋อสิบอันเนาะ
จ้ะ อันนี้คือยังไงนะคุณลุงอันนี้คือ กี่บาทนะตัวเนี้ย
สิบเออหนึ่งร้อยครับ
หนึ่งร้อยใช่ไหม
อ่า
อันนี้เท่าไหร่
เท่ากันครับ อันนี้หนึ่งก็หนึ่งร้อยครับ
อันนี้ก็ อันนี้คือเส้นหนึ่งก็หนึ่งร้อย
ครับผม
อ๋ออันนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
ไอ้หม่ำหมูครับ
หม่ำหมู
ครับ
อันนี้เขาเรียกว่า
ไส้กรอกหมู
ไส้กรอกหมู
ครับ
นี่ยางละหนึ่งร้อย
อ่า
อ๋อ อ่า ไอ้ตรงนี้เขาเรียกว่าอำเภออะไรเนี่ยจังหวัดอะไร
อันนี้อำเภอชุมแพครับ
ชุมแพ
ครับ
จังหวัดขอนแก่นเนาะ
ใช่ครับผม
อ๋อโอเค
อ่ะอันนี้เอาสิบเนาะ
สิบ
สิบจะได้ไปสิบเอ็ด
นี่เห็นไหม ถ้าเกิดซื้อเยอะมีแถมด้วยคุณลุงบอก <laughs> นะ
สี่
นี่อ่ะอ่า
ห้า
เลยนี้ไปก็ไม่มีแล้วเหรอ
หกโหเหมาเลยเนี่ยเหมาเจ็ด
เลยนี้ไปยังมีอยู่
แปดเก้าสิบโอ้
อ่ะ อะ
พอดีเลย
พอดีเลย
เหมาเลย
อ๋ออันนี้เจ๊เหมาไปฝากใครเนี่ย
ของเลย
ฮะ
ทำไมมันลูกไม่เท่ากัน
ฮะ
อันนี้มันขึ้นก่อนมัน
เหรอ
มันเสด็จน้ำก่อน
มันแห้งก่อน
ไอ้ยาอ่ะมาดูมาดู
ครับ
อ๋อ ไหนมาดูดิ
ตอนนี้แพ็คเท่าไหร่
ถ้าให้ดีๆ อันอร่อยเหมือนกันครับผม
อ๋ออันนี้ก็กุนเชียงเป็นกุนเชียงหมูหนึ่งร้อยบาทเหมือนกัน
ครับ
อันนี้คือแบบทำเป็นยังไงเป็นแบบถุงถุงร้อยเลยเนาะ แยกเลย
แล้วอยู่ได้นาน
มาทุกคนครับตอนนี้ก็มาซื้อของฝากหม่ำอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับนี่
ที่เราไม่ได้ซื้อน้ำแข็ง
<laughs>
อันนี้เดี๋ยวคุณลุงขอดูหน่อยดิมันเอาตัวนี้เอาตัวนี้อ่านี่
อ่า อันนี้เลยฮะอ่าได้เลย
อันนี้คือขายถูกๆเหมือนอาบังนะครับไม่แพงขายถูกๆอันนี้คือ หนึ่งร้อยบาท อันนี้มีกี่ลูกคุณลุงเนี่ยสิบเหรอ
สิบลูกครับ
สิบลูกหนึ่งร้อยบาทอันนี้คือ
ตกลูกละสิบบาท
ใช่ไหม อ่าตกลูกละสิบบาท อุ้ยมันมากครับอันนี้คือ คุณลุง
ครับ
อันนี้คือแนะนำหน่อยวิธีการ วิธีการย่างเพราะว่าปัญหาคือเอาไปย่างแล้วมันแตก
อ๋อ
ยังไงอ่ะแนะนำหน่อยดิ
มันจะมันจะมีย่างย่างแบบไอ้ย่างเตาถ่านก็ได้
ย่างเตาถ่าน
เออแล้วก็ทอดก็ได้
ทอดก็ได้แต่ปัญหาคือมันแตกทำไง
ครับ ถ้ามันแตกแหละครับก็
เจาะ
เจาะนิดนึง
อ๋อเจาะนิดนึงนะครับนี่นะครับ
เจาะก่อน
อันนี้กินกับข้าวอร่อยมากๆนะคนมันมันเยอะด้วยเนาะคุณลุงเนาะ
ครับ
สุดยอด
ไม่ใช่อันเดียวกันหรือเปล่าอันนี้ประมาณอ๋ออันนี้
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ ของของปลาร้านโน้น
ว่า
<laughs> เออ
คนละร้าน
เออเราต้องกระจายรายได้เนี่ยอย่าไปกระจุกร้านร้านเดียว
โอ้ ครับขอบคุณครับ
<laughs> เห็นไหม
ขอบคุณที่อุดหนุนคนแก่
ใช่ นะ เอาจริงผมพูดจริงๆนะคือเวลาผมเดินทางมาเนี่ยผมก็ซื้อร้านนั้นประจำหรอกเพราะว่ามันสุด หมดร้านนี้ก็ไม่มีแล้วใช่ไหมแต่มันก็ไปยาวเลยละ
ครับ แต่แต่คือมันละคนละสูตรกัน
คนละสูตรกัน
ครับ
อ่าถ้าเกิดคนละสูตรแสดงว่าของคุณลุงเนี่ยอร่อยกว่าใช่ไหม
ครับ หม่ำ
คนละแบบ
ก็หม่ำปริญญา
<laughs> หม่ำปริญญามันมันหมายความว่าไงคุณลุง
ก็จะขอจบปริญญา
เจ้าของจบปริญญาเหรอ
ครับ
นึกว่าชื่อเจ้าของ
เอ๊ะเดี๋ยวปกติแล้วผมเห็นชื่อปริญญาเนี่ยมันมันมีหลายร้านมันมันยังไงคุณลุง
มันสาขาครับ
สาขาแต่ว่าคือก็คืออันเดียวกันใช่ไหม
ครับ ก็อันเดียวกันเจ้าของเดียวกัน
อันเดียวกัน อ๋อเจ้าของเดียวกันนะ
ครับ ก็เห็นเห็นป้ายไหมครับเจ้าของร้านที่ที่เขาใส่เสื้อชุดรับปริญญา
เห็นครับ อ่าฮะ
เออ
อ๋ออันนั้นคือเจ้าของร้าน
เจ้าของร้าน
อ๋อ แล้วโอ้แบรนด์
แต่แต่ แต่เจ้าของเดียวกันแล้วก็แล้วก็กระจายสาขาออกมา
ถามถามหน่อยเจ้าของใจดีไหม
ก็ผมไม่เคยเจอเลย
ฮะ
มีแต่เขาเอามาส่งให้ส่งให้
เหรออันนี้คนขายยังไม่เคยเจอเจ้าของ
เออ
อ่าหม่ำปริญญาเลยครับมีแต่คนมาส่งอย่างเดียวมีหน้าที่ขายอย่างเดียวโอ
อืม
บอกเจ้าของมาแวะด้วย
้ วันหนึ่งวันหนึ่งขายได้เยอะไหมคุณลุงถามหน่อย
ก็ ก็ไม่แน่หรอกครับ
ไม่แน่
อืมว่า
เหรอ
ช่วงช่วงเข้าพรรษานี่แย่เลยอะ
เข้าพรรษานี่นะ
อืม
อ้าวปกติเข้าพรรษาคนต้องเดินทางเลยนะ
ไม่เดินทางเดินไม่ค่อยมีคนแต่ถ้าเทศกาลนะโอเคอยู่
อ๋อไม่ค่อยมีคน เหรอครับอ๋อ
วันละเจ็ดแปดพันก็ได้อยู่พอได้
อ๋อพอได้อยู่
ครับ
นะครับ โอเคนะครับอ่ะคุณลุง
ครับ
บอกหน่อยผ่านมาที่นี่มาแนะนำร้านคุณลุงเด้
อ่าถ้าผ่านมาชุมแพนะครับ
อ่าฮะ
อ่าเส้นทางชุมแพลมสัก
อ่าฮะ
ช่วงข้างของซุ้มนก
อ่าฮะ
นะที่แผงแตงใหญ่ๆอ่ะ
อ่าฮะ
ขายแตงโมแตงไทยอ่ะ
แตงโมแตงไทย
เออ ก็เชิญแวะนะครับ
จะเจอคุณลุงอยู่ตรงนี้ประจำอยู่แล้ว
ครับอยู่ประจำครับ
อ่านี่นะต้องเป็น
อยู่ประจำ
ต้องเป็นคุณลุงนะ <laughs> ถึงจะเจอตัวจริงนะครับนี่
ผมก็เพิ่งกลับมาจากกรุงเทพมาอยู่เนี่ยมาช่วยเขาทำเขาไม่สบายอ่า
เอาเลยครับ อ๋อ ไม่เป็นไรครับ
แต่จริงๆผมเป็นคนหล่มสักเพชรบูรณ์
อ๋อลมศักดิ์เพชรบูรณ์นะครับ
ครับ มีแฟนที่นี่
นะครับนี่
ใช่
มานะครับก็ถ้าเกิดว่าใครผ่านมาก็มาอุดหนุนคุณลุงได้นะครับที่อำเภอชุมแพนะครับนี่หม่ำปริญญาครับลูกจ้างเหมือนกันนะครับ
โอ้โหขอบคุณมากครับ เออเออ อืม
นี่ลูกจ้างเหมือนกันแต่ตัวจริงเจ้าของยังไม่เคยเจอ <laughs> นะครับ
ครับ
เยอะมากทุกคนเนี่ยอันนี้หม่ำนะ
หม่ำครับ
หม่ำหม่ำเนี่ยปกติแล้วคือแล้วแต่คนชอบเนาะ
ใช้เนื้อวัว
อ๋อหม่ำนี่คือใช้เนื้อวัวเหรอครับ
ครับผม
ไม่ใช่ตับ
อ๋อ
อ๋อ
อันนี้หม่ำหม่ำหม่ำเป็นหม่ำวัวเนาะ
ใช้เนื้อวัวครับผม
นะครับโอเคนะครับนี่
อ่า
อ่า นี่ทุกคนครับจัดไปครับอันนี้คือของฝากนี่จาก
ยอด
อำเภอชุมแพสิบชุดนี่เดี๋ยวเราเอาไปแจกกันที่ลำปางครับ โอ้เจ๋วเลย ไม่ต้อง
อืม
ไม่ต้องมาเองนะครับ ไม่ต้องเสียค่ารถโดยสาร สวยมากครับทุกคน ทีเดียวจบเลย
อันนี้อันนี้มาธุระใช่ไหม มาธุระแล้วกลับลำปางใช่ไหม
ใช่ครับปกติผมโน่นผมไปที่สกลนคร
โอ้ โอ้
น่าจะดู
บ้านสกลนะครับ
เอ๊ะ
พอดีอ้อมมาแล้วก็แวะที่อ่ากาฬสินธุ์
โอ
อ่าลุงศิลา
้ โอ้
แล้วก็ออกมานี่เลยครับ
ยาวเลยเนาะ
ยาวเลย
ไปมาอีสานแล้วก็ไปนู่นเลย
ใช่ใช่ใช่ โอ้สุดยอด นี่ ดูดิเหมาหมดเกลี้ยงแผงครับไม่มีแล้ว
เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดโอ้โหเป๊ะเลย
ไปเลย นี่
อืม
จัดไป โอ้ เยี่ยมยอด
ตกใจ
ใจเลย
ตกใจเลย
เพิ่งมาตั้งเหรอ
ไม่ตั้งนานแล้วแต่แต่ แฟนเขาขายอยู่
อ๋อ แถวมอรังสิตเหรอ
ครับ
ครับ
มี อ๋อมีรังอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
แต่ นั่นแหละนะ พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งอะนะจะได้แกะไม่เป็นไรอะเนาะ
ไม่เป็นไรครับรอดเลยครับ
คุณลงมาส่งเลย เดี๋ยว
อ่า
อ่ามามาส่งแล้ว
ตรงนี้เลยครับ
เดี๋ยวไปนะ
ของคือของ
อ่า อ่า จัดไปครับ
โอ้มีกล่องพอดีเลย
นี่บริการส่งถึงที่เรียบร้อย
ที่
อ่า
ครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับคุณลุงสวัสดีครับ
ครับ
อ่า
ขอให้เจริญเจริญครับสาธุ
ครับผม